ที่เดียวที่สามารถดูบ้านดินจากมุมสูงได้ กลุ่มบ้านดินมรดกโลกเทียนหลัวเคิง กลุ่มบ้านดินเดียวที่มีจุดให้ชมวิวจากมุมสูง โดยที่ไม่ต้องบินโดรน บ้านดินห้าหลังนี้มีฉายาว่าสี่กับข้าวหนึ่งน้ำซุป หลังสี่เหลี่ยม เหมือนน้ำซุปนั่นเองค่ะ ที่นี่ถูกสร้างโดยคนจากตระกูลหลัวที่อพยพมาจากหยงติ้ง โดยเริ่มสร้างตั้งแต่ปีคศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก เริ่มจากทรงสี่เหลี่ยมด้านใน และเมื่อตระกูลหลัวขยาย ก็เพิ่มการสร้างต่อเติมออกไป จนกลายเป็นกลุ่มบ้านดินที่ทรงคุณค่าเป็นอย่างมากค่ะ สามารถเดินขึ้นไปชมวิว จุดชมวิวเทียนหลัวเคิง ซึ่งห่างจากลานจอดรถประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้น และที่นี่ก็ยังมีชาวฮักกาดั้งเดิม อาศัยอยู่ในบ้านดินจริงๆอีกด้วยนะคะ ใกล้ๆกันสามารถไปเที่ยวหมู่บ้านหวินชุยเหยาที่เที่ยวระดับ ห้า เอ สัมผัสบ้านดินมรดกโลกอีกหนึ่งแห่ง นั่นก็คือบ้านดินหวยหยวนโหล บ้านดินสองชั้นที่มีความสมบูรณ์มากที่สุด และในหมู่บ้านยังมีทางเดินเก่าแก่นับพันปี ต้นไทรอายุนับร้อยปี สัมผัสกับวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาวฮักกาได้อีกด้วย ในมณฑลฝูเจี้ยนของประเทศจีน มีบ้านดินกระจายอยู่จำนวนมากกว่า สองหมื่น หลัง แต่ที่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในปี สองพันแปด มีเพียง สี่สิบหก หลังเท่านั้นค่ะ บ้านดินถูโหลจึงถือเป็นมรดกล้ำค่าของโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ น่ามาเที่ยวและมาศึกษาวัฒนธรรมเป็นอย่างยิ่งเลย สามารถเซฟคลิปนี้เก็บไว้เป็นไอเดีย และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา สนใจเที่ยวมณฑลฝูเจี้ยน ทักเรามาได้เลยที่ซูเปอร์ทริปเที่ยวทั่วโลก